พาชมรุ่น Stormtrak ค่ะ ขับ สอง ด้านหลังของลูกหมูนะคะ พร้อมชุดแต่งค่ะพี่ๆ เป็นขับ สอง นะคะ ค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาทค่ะ พร้อมสีพิเศษนะคะ สีส้มจะบวกเพิ่ม หมื่น บาทค่ะพี่ๆ รอบคันคันนี้นะคะทำการตกแต่งค่ะ เป็นชุด Victor นะคะ Body Kit Design ค่ะพี่ๆ ใส่มาในรุ่น Stormtrak แล้วค่ะ หลายๆคนเนี่ยที่กำลังมองหาชุดแต่งนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะพี่ๆ Stormtrak ขับ สอง คันนี้นะคะ เป็นรุ่นเดียวค่ะที่ใส่ไฟ Matrix แอล อี ดี นะคะ ด้านหน้ามาให้ค่ะ เพราะว่าหลายๆรุ่นนะคะของ Ford เนี่ยใส่ตัวไฟ Matrix แอล อี ดี เนี่ยต้องเป็น โฟร์ wheel เท่านั้น แต่ว่า Stormtrak ขับ สอง มีให้ค่ะพี่ๆ คันนี้เนี่ยทำการตกแต่งอะไรบ้าง แล้วก็ Stormtrak เนี่ยน่าใช้ขนาดไหนเดี๋ยวลูกหมูพาไปชมกันค่ะปะทะสายตามาด้านหน้าเลยเนี่ยเราจะเห็นกระจังหน้านะคะ รูปแบบใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาเลยใช่ไหมคะ ในของ Next Gen นั่นก็คือกระจังหน้าแบบ Monster นั่นเองค่ะพี่ๆ มันจะเป็นแบบกรงเล็บนะคะ เน้นดุๆนะคะ แต่ดีไซน์สีดำสไตล์ดุนะคะ ไฟนะคะ แอล อี ดี ค่ะ รมดำสามจุดมาให้บนกระจังค่ะ ทีนี้เนี่ยตรงนี้นะคะ เราจะทำเหมือนตัวกระจังหน้าเดิมของ Stormtrak ค่ะ ก็คือไฟ แอล อี ดี นะคะ แต่ว่าเป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมค่ะพี่ๆ ตอนคืนเนี่ยเปิดไฟแล้วถ่ายรูปเนี่ยสวยมากๆเลยค่ะ รับกับตัวหนังสือนะคะอะคริลิกค่ะคำว่า Ranger สวยๆ สีดำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ที่ลูกหมูบอกนะคะ เป็นชุดกันชนหน้านะคะ Victor Body Kit Design ค่ะพี่ๆ ปกติเนี่ย Victor เนี่ยจะใส่ในรุ่น Everest ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ค่ะทำขึ้นมาสำหรับรุ่น Ranger Next Gen แล้วค่ะพี่ๆ อารมณ์เป็นแบบสเกิร์ตด้านหน้าเขาทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ เทาดำนะคะพี่ๆ แล้วก็สีดำค่ะ ให้ตัดกันแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบทรงเหลี่ยมนั่นเองค่ะพี่ๆ ซุ้มล้อนะคะ ลูกหมูก็ใส่ให้ขนาดประมาณ เจ็ด นิ้วค่ะ เป็นซุ้มล้อของ Victor นั่นเองค่ะพี่ๆ ล้อแม็กเนี่ยเราไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วค่ะ เพราะว่าเราได้แบบเต็ม steam มาแล้วก็คือเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ในทรงของ Everest ตัวท็อปนั่นเองค่ะ เขาจะทำเป็นสีดำนะคะ สลับกับขีบแดงค่ะ เพราะว่า Stormtrak นะคะพี่ๆ ต้องมีขีบแดงเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ค่ะกลับข้างนะคะ ใส่ให้ค่ะ เป็นแบบ Victor นะคะ รุ่นนี้มี keyless ค่ะพี่ๆ bi-turbo นะคะ มาพร้อมราวหลังคานะคะ รูปแบบใหม่ รูปแบบใหม่ยังไง เพราะว่ามันเป็นทรงยกค่ะพี่ๆ ซึ่งถ้าเทียบกับ segment ของ Wildtrak เนี่ย Wildtrak เนี่ยราวหลังคาจะเล็กกว่าค่ะ ถามว่าราวหลังคาตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง เขาสามารถกางเป็นสี่เหลี่ยมได้ค่ะพี่ๆ เอาไว้แบบว่าบรรทุกพวกเหล็กนะคะ หรือว่าไม้ยาวๆนะคะ หรือว่าเราสามารถบรรทุกเรือได้ด้วยค่ะพี่ๆ พาดมาตรงนี้ค่ะ roll bar นะคะ ซึ่งเป็น roll bar นะคะ รูปแบบของ Stormtrak ค่ะพี่ๆ สามารถรูดได้ค่ะ roll bar ตรงนี้ทำอะไรได้หลายอย่างนะคะ เราสามารถบรรทุกของแล้วพาดมามัดกับตรงนี้นะคะ หรือว่าเราสามารถใส่ roller Hummer นะคะ ปิดสัมภาระได้ค่ะพี่ๆ สติกเกอร์นะคะ มีให้จากโรงงานค่ะ ทีนี้ด้านหลังเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างได้รุ่นขับสอง Stormtrak ไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ไฟ Blind Spot Radar ค่ะพี่ๆทำงานยังไง กรณีที่เราออกจากซองอะค่ะ มันจะเบรกอัจฉริยะให้อัตโนมัติ โดยที่เราจะไม่ชนคันด้านหลังนะคะ แล้วก็ไฟเนี่ยยังเป็น แอล อี ดี เนี่ยให้มาเต็มสเต็ปอีกด้วยค่ะพี่ๆสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ เป็นคำว่า Stormtrak ค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ฝาท้ายผ่อนแรงนะคะพี่ๆ ภายในของเขานะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าค่ะพี่ๆ ดีไซน์ Stormtrak นะคะ ทรง Alcantara ค่ะพี่ๆ แล้วก็เกียร์ไฟฟ้านะคะ e-shifter นะคะ ประหยัดน้ำมันค่ะ แล้วก็ทรงสปอร์ตอีกด้วยค่ะพี่ๆ สมรรถนะนะคะมีให้ครบนะคะ พอๆกับรุ่นขับสี่เลยสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะ สามารถทักหาลูกหมูได้ตามเบอร์ด้านล่างค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ